ครับผมก็ขอสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกท่านที่ <laughs> ยังคงรอผมอยู่นะครับผมว่าวันนี้ก็จะขอมาเป็นคลิปนะเนื่องจากว่ามีความผิดพลาดนะครับผมตะกี้อัดไปตอนหนึ่งแล้วแต่ว่าอัดผิดนะครับผม <laughs> ไปอัดตอนที่ 1335 จริงๆแล้วในช่องเราเล่ามาถึง 1339 แล้วเนาะล่าสุดกระเบื้อง V.13 ก็เพื่อเป็นการทำความเข้าใจนะครับต้นคลิปผมจะพูดเล็กน้อยนะ ก็ขออภัยด้วยที่ห่างหายกันไปนานเพราะว่าผมติดธุระหลายๆอย่างนะครับย้ายบ้านย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยก็ มาทำกิจการของตัวเองครับช่วยคุณพ่อช่วยเตี่ยนะครับผมก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาว่างอัดคลิปลงเหมือนกับดังเคยที่เคยลงเอาไว้นะครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนช่วยทำความเข้าใจหน่อยก็คือ อรรถรสในการฟังอาจจะต้อง drop ลงมาหน่อยนะครับเพราะว่าต้องมีเสียงรบกวนบ้างอะไรบ้างเพราะว่าสถานที่มันไม่พร้อมนะครับถึงจะมีห้องอัดแต่ว่าห้องมันก็เป็นแค่ห้องเปล่าๆนะครับมันไม่ได้มี การบุกันเสียงหรือว่าอะไรก็ต้องทำตามวิถีชาวบ้านไปนะทุกคนเดี๋ยวไปฟังดีกว่าฟังนิยายของเราแล้วกันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาจนเกินไปนะครับตำนานช่างตีเหล็กก็จะเล่าต่อไปเรื่อยเนาะ ตอนที่ 1340 ให้เสียงภาคไทยโดย มนุษย์ อุปราคา กลุ่มนักลอบสังหารที่แข็งแกร่งและป่าเถื่อนที่สุดซึ่งดำรงอยู่มานานนับพันๆปีปัจจุบันพวกมันกำลังรับใช้ลันเทียเฟเกอร์ ขณะเดียวกันตัวมันก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับกลุ่มใหม่ที่มีนามว่าหน่วยเงาโอเวอร์เกียร์ ชีวิตซึ่งปราศจากการทำร้ายคนบริสุทธิ์ไม่ต้องคอยลักพาตัวเด็กชายและเด็กหญิงมาชุบเลี้ยงทำให้จิตใจของพวกเขาเหล่านั้นได้พบพานกับความสงบสุข ถึงแม้จะถูกล้างสมองจนหัวใจด้านชาต่อคำสั่งเลวทรามทุกชนิดที่ออกมาจากปากของหัวหน้ากลุ่มแต่ว่าภายในใจลึกๆนั้นก็ยังเป็นเพียงแค่มนุษย์ ว่ากันตามตรงพวกเขาชื่นชอบวิถีชีวิตภายในอาณาจักรโอเวอร์เกียร์ หลังจากความรู้สึกที่เคยเลือนหายไปเริ่มฟื้นกลับคืนชีวิตใหม่ได้มอบความสุขกายสบายใจเป็นอย่างมากไม่ติดขัดในเรื่องใดเลยนอกจากชื่อองค์กรที่ค่อนข้างจะดูแปลกประหลาดอย่างโอเวอร์เกียร์เงา แต่ทว่าในวินาทีนี้ทุกคนเริ่มเกิดความกังขาขึ้น ร้านอาหารงั้นเหรอ นี่มันอะไรกันอะ ภารกิจสำคัญเร่งด่วน เหล่ามือสังหารต่างก็มารวมตัวกันตามคำสั่งของลันเทีย คำสั่งที่ถูกระบุว่ามาจากราชาโอเวอร์เกียร์โดยตรง คอยมอบความฉงนให้กับทุกๆคนอย่างพร้อมเพรียง เนื้อหาของภารกิจนั้นชวนทำให้รู้สึกสับสนจนอารมณ์แต่ละคนนั้นเริ่มผันผวน แยกย้ายกันไปตามหาร้านอาหารอร่อยที่มีอยู่ทั่วทั้งทวีปงั้นเหรอ ฟังดูเป็นภารกิจที่ยากยิ่งกว่าการค้นหาและทำลายเป้าหมายอย่างไร้ร่องรอยซะอีก ขอบังอาจถามอะไรสักข้อได้หรือไม่ นักลอบสังหารอัจฉริยะเจ้าของฉายาความเงียบจุติ รหัสภายในองค์กร 166 ลำดับที่ 3 ของอุปราคา เมื่อชายคนดังกล่าวทำการยกมือขึ้น เฟกเกอร์จึงอนุญาตให้เขาพูด ร้านที่ขายอาหารอร่อยคำสั่งนี้ไม่ผิดพลาดใช่ไหม ไม่ผิดพลาด อาหารอร่อยมันคืออะไรอ่ะไม่ใช่ว่าอาหารเป็นเพียงแค่เครื่องมือคอยเติมเต็มความอิ่มท้องหรอกเหรอ มือสังหารทุกคนถูกลักพาตัวมาตั้งแต่เด็กก่อนที่จะรู้ความซะอีก พวกเขาถูกปลุกปั้นขึ้นมาในฐานะมือสังหารเลือดเย็นของอุปราคา ความอยากอาหาร ความใคร่ ความปรารถนาในวัตถุต่างๆ รสชาติของอาหารนั้นเป็นเพียงแค่สิ่งฟุ่มเฟือยสำหรับพวกเขาที่ตัดขาดจากอารมณ์ส่วนเกินทั้งหมด ด้วยเหตุนี้รสชาติของอาหารนั้นจึงเป็นเพียงแค่แนวคิดที่ไม่มีใครในอุปรานั้นสามารถทำความเข้าใจได้ เฟเกอร์มองกลับไปยังกลุ่มมือสังหารที่แสดงสีหน้าสับสนงงงวยหลังจากที่ถูกตนสั่งให้รวบรวมอาหารอร่อยมาลองทดสอบ พวกนายควรลองสัมผัสมันด้วยตัวเองนะ เมื่อเฟเกอร์ส่งสัญญาณ เหล่านักลอบสังหารเริ่มลงมือกิน ผ่านไปไม่นาน บางคนเริ่มวางมีดส้อมลง เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่อาจจะรับรู้ถึงรสอาหาร ในวินาทีที่เริ่มอิ่มเล็กน้อย ร่างกายพวกเขาก็จะปฏิเสธอาหารภายในทันที เป็นผลพวงมาจากการถูกฝึกพิเศษนานหลายปีที่ผ่านมา ดูเหมือนภารกิจการค้นหาร้านอร่อยทั่วทั้งทวีปนั้นจะไม่ใช่เรื่องง่ายซะละ แนวคิดเกี่ยวกับรสชาติอาหารไม่สามารถจะวัดได้ด้วยการประเมินทางกายภาพหรือว่าตัวเลข ขณะเดียวกันก็ไม่ควรจะเชื่อคำวิจารณ์ของคนอื่นๆ เฟกเกอร์เองก็เคยรู้สึกผิดหวังอยู่หลายหนหลังจากที่แวะไปกินร้านอร่อยตามที่โซเชียลมีเดียแนะนำ อาศัยประสบการณ์ตรงของตัวเอง เฟกเกอร์นั้นไม่กล้าจะเชื่อคำวิจารณ์ร้านอาหาร จนกว่าคนของตัวเองจะเข้าไปทดสอบ นั่นคือที่มาของการสั่งให้เหล่าอุปราคาลองชิมอาหาร ก็ประมาณว่าให้จะยังไม่เชื่อว่าร้านนั้นอร่อย จนกว่าจะให้คนในหน่วยไปทดสอบลองชิมนะครับ แต่ว่านั่นมันกลับกลายเป็นว่ามือสังหารอุปราคานั้นสูญเสียต่อมรับรสไปซะแล้ว นี่ผ่านไปนานแค่ไหนไม่มีใครรู้ เฟกเกอร์ครุ่นคิดอยู่สักพักก่อนที่จะออกคำสั่งกับมือขวา ไปบอกให้ไอดานเตรียมอาหารกลางวันซะ ขอรับ เมื่อผ่านไปสักพัก หลังจากที่กินอาหารของไอดานเข้าไปเหล่ามือสังหารของอุปราคาเริ่มที่จะตระหนักถึงรสชาติสุดบรรลัย บางคนสามารถกลับมาลิ้มรสได้อีกครั้ง เมื่อเห็นเช่นนั้นเฟกเกอร์ออกคำสั่ง แยกย้ายไปตามหาร้านอาหารทั่วทวีปและส่งรายงานกลับมา ขอรับ มือสังหารหลายร้อยคนหายตัวไปกับความมืดและเริ่มปฏิบัติการ ครับผมก็ ได้ต่อมรับรสคืนมาจากอาหารสุดบรรลัยของไอดานนะครับผมพ่อครัวสุดวิปริตของอาณาจักรโอเวอร์เกียร์นะก็ตัดฉากนะครับผม ฝ่าบาทด่วนตัดสินใจเกินไปแล้วนะ สติททำสีหน้าเคร่งเครียด หลังจากที่กริดกลับมาจากหอแห่งปัญญาและเล่าในสิ่งที่เกิดขึ้นให้ฟัง มนุษย์นั้นไม่มีวันเข้าใจความคิดของมังกรโดยเฉพาะมังกรที่มีชีวิตอยู่และปกครองโลกนี้มาอย่างยาวนาน ประการแรกพวกมันไม่เข้าใจถึงความสำคัญของชีวิตสนเพียงแต่การทำตามอำเภอใจ มังกรไม่รู้จักความเห็นอกเห็นใจไม่นึกไม่คำนึงถึงสิ่งรอบตัวหากว่าหงุดหงิดแม้เพียงเล็กน้อยมันก็จะโมโหและทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า คล้ายกับการมอบพลังทำลายโลกเอาไว้ให้กับเด็กอายุเพียง4 ขวบ นั่นคือนิยามของมังกรที่สติชเชื่อมาตลอด ก็อย่างที่ฝ่าบาททรงทราบกระหม่อมเคยเผชิญหน้ากับมังกรจอมเขมือบและถูกสาปมาแล้วกริดเคยได้ยินเรื่องนี้ขณะที่พยายามผ่านบททดสอบบนหมู่เกาะเบเฮน มังกรส่วนมากเป็นพวกก้นหนักและมักจะไม่ออกไปไหนด้วยร่างจริงๆบ่อยครั้งมักจะใช้ร่างอวตารที่สร้างขึ้นมาจากเวท มังกรจอมเขมือบที่สติ๊กนั้นเคยเผชิญหน้าเองก็เป็นร่างอวตาร ต้นไม้โลกเป็นเพราะเหล่าเอลฟ์ต้องการปกป้องต้นไม้โลกซึ่งเปรียบเสมือนมารดาหายนะครั้งใหญ่จึงบังเกิด หัวใจของกระหม่อมนั้นถูกสาปไม่อาจจะปกป้องท่านมารดาเอาไว้ได้ มังกรจอมเขมือบกระชากรากเกินกว่าครึ่งของมารดาไปจากนั้นก็เขมือบต่อหน้าเหล่าเอลฟ์ เจ้านั้นมันเป็นพวกต่ำทรามฝ่าบาทรับมือไม่ไหวแน่กฤษนั้นเข้าใจในสิ่งที่สติ๊กเป็นกังวล ว่ากันตามตรงชายหนุ่มเองก็รู้สึกเกรงกลัวการจะต้องเผชิญหน้ากับมังกรแต่ว่าถึงอย่างนั้นก็อยากที่จะลองเชื่อคำพูดของฮายาเตะ ฮายาเตะกล่าวเอาไว้อย่างชัดเจน ไรเดอร์คือมังกรที่รับมือได้ง่ายที่สุด จะไม่มีหายนะใดเกิดขึ้นหากว่าเจ้านั่นถูกเติมเต็มความอยากอาหาร ตัวเราต้องคัดสรรคุณภาพร้านอย่างละเอียดแล้ว เป็นความคิดของกฤษนะครับเมื่อกี้ ชายหนุ่มจำเป็นจะต้องลงมือด้วยตัวเองโดยเฉพาะการเดินทางไปยังอาณาจักรข้างเคียงและจักรวรรดิเพื่อทำการขอความช่วยเหลือ ทั้งองค์จักรพรรดินีและเหล่าราชาต้องให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่แน่ สิ่งที่กฤษคาดเอาไว้นั้นเป็นความจริง ไททันมีร้านดังอยู่มากมาย บรรดาขุนนางมักจะแวะเวียนมาเยี่ยมอยู่เสมอ บรรยากาศภายในร้านจึงถูกตกแต่งเป็นอย่างดีล่ะ รสชาติอาหารเองก็เป็นเลิศ ฝ่าบาทกฤษอยากจะลองชิมไหมดิฉันอาสาพาไปเอง จักรพรรดินีบาซาร่าเสนอแนะอย่างกระตือรือร้น ผู้นำสูงสุดของจักรวรรดิเพียงแห่งเดียวในซาดิสไฟ ชาติมหาอำนาจที่มีอิทธิพลสูงที่สุดของทวีปตะวันตก ปรารถนาจะให้ความร่วมมือกับกิจโดยที่ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน จักรพรรดินีถึงขั้นอาสาพาไปชิมด้วยตัวเองงั้นเหรอ บรรดาขุนนางและข้าราชการระดับสูงต่างก็แสดงสีหน้าเป็นกังวล ฝ่าบาทมหาจักรพรรดิเดี๋ยวกระหม่อมจะไปพาตัวพ่อครัวมาที่วังหลวงให้เอง กรุณาถนอมพระวรกายอันมีค่าของพระองค์ด้วย เมื่อได้เห็นหลายฝ่ายต่างพยายามเข้ามาห้ามบาซาร่า อริยหอกเรเชลถอนหายใจ เหตุใดผู้ที่มีตำแหน่งบริหารบ้านเมืองถึงไม่มีไหวพริบเลยสักนิด องค์จักรพรรดินีต้องทรงไม่พอพระทัยแน่ เรเชลคิดเช่นนั้น แต่ว่าในความเป็นจริงบาซาร่านั้นทำเพียงแต่ยิ้ม รอยยิ้มอันเงียบงันของเธอทำให้ความโกลาหลของขุนนางสงบลง การประเมินคุณภาพร้านอาหารไม่ได้คำนึงถึงเรื่องรสชาติเพียงแค่อย่างเดียว แต่ยังรวมไปถึงบรรยากาศของร้าน ทัศนคติของพนักงาน เรากับฝ่าบาทกฤษจึงควรจะแวะไปชิมด้วยตัวเอง พระวรกายเลอค่าดุจดังหยกขององค์จักรพรรดินีคือสิ่งสำคัญที่สุดของจักรวรรดิพระองค์ไม่ควรจะออกจากวังหลวง ไม่อย่างนั้นประชาชนอาจจะ เราจะไป ก็ขอรับ ตลอดการสนทนาบาซาร่านั้นไม่ได้หุบยิ้มเลยแม้แต่ครั้งเดียวทว่าน้ำเสียงอันเยือกเย็นของเธอทำให้ขุนนางสัมผัสถึงความไม่พอใจเล็กๆบาซาร่าเมินกลุ่มขุนนางพลางหันมากล่าวกับกิจ ดิฉันจะเร่งมือเตรียมการให้เสร็จฝ่าบาทช่วยรอสักครู่ได้ไหม รอได้ทั้งคืนไม่ต้องรีบหรอกกฤษนับถือบาซาร่าเป็นอย่างมากในฐานะของจักรพรรดินี ตนอาจจะเหนือกว่าอีกฝ่ายในแง่ของความแข็งแกร่งและไอเทมกับการดวล แต่ว่าหากเป็นด้านอิทธิพลและพลังอำนาจ ชายหนุ่มรู้ว่าตนนั้นยังเป็นรองอยู่หลายขุม จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะแสดงความเคารพในฐานะพวกพ้องและผู้ให้ความช่วยเหลือที่ไว้วางใจ แต่ว่าบาซาร่านั้นกำลังเข้าใจผิด รอได้ทั้งคืน เฮ้ ขณะที่เดินออกจากท้องพระโรงใหญ่ หญิงสาวเผยสีหน้าเขินอายเล็กน้อยกับคำพูดแสนโรแมนติก แตกต่างไปจากบรรดาคนใช้ที่รีบตามหญิงสาวออกไป อริยหอกเรเชลและราชาสัตว์ป่ามอริสนั้นยังคงยืนคุยอยู่กับกฤษ โอ้ ไม่ได้พบกันสนาน เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ฝ่าบาทเสด็จมาเยือนด้วยตัวเอง ในยุคเรเชลคือทายาทของวีรชนผู้ก่อตั้งจักรวรรดิสหรัน เจ้านายคนเดียวที่เธอยอมก้มหัวรับใช้คือมหาจักรพรรดิผู้ปกครองสหรันทุกๆรุ่น เมื่อกี้ผมทำเสียงเป็นมอริสนะครับ ไม่รู้ว่าบทพูดของใครนะ ในทางสามัญสำนึกเรเชลสามารถคิดได้ว่าทุกคนนอกจากองค์จักรพรรดินั้นล้วนมีบรรดาศักดิ์ต่ำกว่าตน แต่ว่าถึงแม้อย่างนั้นหญิงสาวกลับแสดงท่าทีสุภาพต่อกริดเป็นอย่างมาก และไม่ใช่ด้วยเหตุผลที่ว่าอีกฝ่ายคือราชาของอาณาจักรพันธมิตร เรเชลเคารพกริดในฐานะนักรบผู้สง่างาม สงครามกับจอมอสูรที่หุบเขาได้ทำให้หญิงสาวเกิดความเลื่อมใสศรัทธา เช่นเดียวกันกับราชาสัตว์ป่ามอริส ทั้งคู่ล้วนเคยถูกกริดช่วยเหลือ เมื่อไม่นานมานี้ดยุคเกรนฮานได้รับแรงบันดาลใจบางอย่าง หลังจากที่กลับมาจากการเยี่ยมเยียนอาณาจักรโอเวอร์เกียร์ น่าเสียดายที่กระหม่อมไม่อาจจะเดินทางไปพร้อมกับเกรนฮาน ช่วงนั้นดันเกิดปัญหาภายในดินแดนนี่ขึ้นพอดีนะ ภาพของมอริสที่พยายามใช้คำสุภาพค่อนข้างรู้สึกแปลกตาสำหรับกริดปกติมันพูดจาฮกฮากนะทุกคน ชายคนนี้มีฉายาว่าราชาสัตว์ป่า ร่างกายกำยำบึกบึนท่าทีแข็งกระด้างคล้ายกับว่าไม่เคยฝึกเรื่องของมารยาทกริดจึงรู้สึกนึกขบขันเมื่อเห็นอีกฝ่ายพยายามพูดระวังคำพูดคำจา พวกเราจะพบกันเมื่อไหร่ก็ได้นะ เช่นในตอนนี้เป็นต้น ดังนั้นไม่จำเป็นต้องขอโทษกันหรอก ท่าทีที่เป็นกันเองและอ่อนโยนของกริดทำให้เรเชลและมอริสนั้นถึงกับขนลุก เพื่อน ทั้งสองต่างดีใจที่กริดยังคงมองความสัมพันธ์กับพวกตนในแบบเดิม ขณะที่บรรยากาศกำลังรู้สึกชื่นมื่น หนวกหูชะมัด เสียงหงุดหงิดของใครบางคนดังขึ้นมาจากภายในโถงใหญ่ เรเชลและมอริสต่างก็ขมวดคิ้วเมื่อทราบตัวตนของเจ้าของเสียง อย่างไรก็ตามด้วยฐานะขุนนางผู้ภักดีของจักรวรรดิคนทั้งสองนั้นไม่กล้าจะเพิกเฉยต่ออีกฝ่าย พวกเขาตัดสินใจหันไปโค้งคำนับ อยู่ที่นี่ได้เหรอ องค์ชายดูรันดอล ดูรันดอนนั้นส่งสายตาไม่เป็นมิตรไปทางเรเชลและมอริสก่อนที่จะเดินตรงเข้ามาหากริด กลิ่นเหล้าอาจจะโชยหึง แต่ว่ากริดมองดูแล้วก็รู้ว่าดูรันดอนนั้นไม่ได้เมา กลิ่นและขวดเหล้าในมือเป็นเพียงแค่อุปกรณ์ประกอบฉากสำหรับการแสดงเท่านั้น สมแล้วล่ะนะที่เป็นกษัตริย์ไร้หัวนอนปลายเท้า ไม่มีมารยาทเลยสักนิด ไม่รู้หรอว่าห้ามไม่ให้ใครอยู่ในท้องพระโรงหลังจากองค์ราชินีเสด็จออกไปนะฮะ หากว่ามาที่นี่เพื่อจะหวังขอส่วนบุญแล้วก็ช่วยออกไปรอด้านนอกอย่างเจียมกะลาหัวด้วยนะ กล้าดียังไงถึงยังอยู่ในท้องพระโรงและหายใจสร้างมลพิษนะ องค์ชายระวังคำพูดด้วย เรเชลและมอริสตะโกนแต่ว่านั่นก็ไม่เกิดประโยชน์อันใด ดูรันดอนหันมาตำหนิเรเชลและมอริสผมไม่รู้จะออกเสียงมันว่าอะไรนะจริงๆมันต้องน่าจะออกเสียงว่าดูรันดอลว่าทุกคนอ่ะก็ประมาณนั้นละกัน นี่ พวกเจ้าน่ะลืมธรรมเนียมอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรวรรดิเราไปแล้วงั้นเหรอฮะ แม้แต่ข้าก็ยังจำได้ตั้งแต่เด็กนะ น่าละอายยิ่งที่ขุนนางใหญ่กลับไม่ทราบถึงเรื่องนี้ เอาแต่เล่นไร้สาระกับราชาอาณาจักรเล็กๆจนลืมตัว แถมยังกล้าขึ้นเสียงกับราชวงศ์ที่พวกเจ้าต้องรับใช้เหรอ น่าสมเพชนะ พระองค์คงขาดสติเพราะดื่มมากไป ดิฉันหวังว่าพรุ่งนี้จะสำนึกได้แล้วออกมาขอโทษ เรเชลพ่นถ้อยคำสุดเย็นชาหลังจากที่ส่งสัญญาณบอกกริดว่าตนไม่อยากจะอยู่ที่นี่อีกแล้ว ทันใดนั้น กล้าหันหลังให้ข้าเชียวเหรอ องค์ชายดูรันดอนตะโกนออกมาในสภาพเมามายแต่โทสะในวินาทีนี้ไม่ใช่การแสดงมันออกมาจากก้นบึ้ง เจ้ากล้าดียังไงถึงหันหลังให้นะฮะ ตัวข้าซึ่งเป็นคนของราชวงศ์ยังไม่อนุญาตเลยสักคำนะ เรเชล เจ้าเสียสติไปแล้วหรือไง เป็นการอวดเบ่งที่ไร้สาระ สิ่งที่องค์ชายดูรันดอนกล่าวนับว่าล่วงเกินศักดิ์ศรีของดยุคเป็นอย่างมาก หากเรเชลรู้สึกอับอายและเสียหน้าเธอสามารถแยกตัวเป็นอิสระและก่อตั้งอาณาจักรได้ในทันที เปลี่ยนกองทัพส่วนตัวหลายแสนให้กลับกลายเป็นศัตรูกับจักรวรรดิซาฮารันได้ในพริบตา นั่นคือจุดประสงค์ของดูรันดอน ในเมื่อเธอเป็นหมากที่ตัวมันไม่อาจจะสามารถซื้อใจได้อยู่แล้วจึงเป็นการดีกว่าถ้าจะหลอกให้แยกตัวออกไป แน่นอนเรเชลนั้นอ่านเจตนาออกหญิงสาวชะงักฝีเท้าและหันไปกล่าวพลางก้มศีรษะเล็กน้อย ตายจริง ดิฉันเผลอทำในสิ่งที่ไม่ควรทำลงไปเสียได้ แล้วพบกันใหม่นะคะองค์ชาย หากเหยื่อไม่ติดกับการยั่วยุฝ่ายหัวเสียย่อมต้องเป็นผู้ที่พยายามยั่ว เมื่อเห็นเรเชลยังคงสงบนิ่งอยู่ดูรันดันนั้นเบนเป้าไปหากฤษ ราชาโอเวอร์เกียร์ ไม่คิดจะก้มหัวทักทายกันบ้างเหรอ เรเชลและมอริสที่ไม่แยแสคำยั่วยุของดูรันดันนั้นต่างก็ผงะหลังจากที่ได้ยินสิ่งที่องค์ชายกล่าวกับกิจ ทั้งสองคนจำเป็นต้องเพิกเฉยต่อคำยั่วยุเพราะหน้าที่ของดยุคคือการปกป้องราชวงศ์องค์ชายเองก็เป็นหนึ่งในราชวงศ์แต่ว่ากับกฤษนั้นไม่เหมือนกัน หากว่าชายหนุ่มไม่อาจทนต่อคำยั่วยุและลงมือทำร้ายร่างกายกลัวอำนาจฝ่ายดูรันดันนั้นไม่มีทางที่จะอยู่เฉยแน่ จากนั้นจักรวรรดิจะแบ่งออกเป็นสองฝ่ายขุนนางฝั่งดูรันดันนั้นจะตั้งตนเป็นศัตรูกับอาณาจักรโอเวอร์เกียร์อย่างออกนอกหน้าความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างจักรวรรดิและโอเวอร์เกียร์อาจจะต้องถูกยกเลิก กรุณาใจ เรเชลนั้นยังไม่ทันจะกล่าวจบกริดชักดาบโดยที่ไม่หันไปมองดูรันดัน บรรยากาศภายในท้องพระโรงพันท่วมท้นไปด้วยจิตข่มขวัญผสมผสานกับความสง่างามของราชา เป็นท่ารำดาบหน่วง เจตนาของดูรันดันนั้นคือการแหกปากยั่วยุกริดแต่ว่าปัจจุบันกลับถูกปิดปากสนิทด้วยบรรยากาศคุกคาม จึงทำอื่นใดไม่ได้ นอกจากยืนเหงื่อตก กลืนน้ำลายเลยทุกคน ทุกสิ่งจบลงเพียงแค่นี้ องค์ชายดูรันดันนั้นยืนแข็งทื่อราวกับรูปปั้นหินจนกระทั่งกริดและสองดยุกเดินออกจากท้องพระโรงไป ในสายตากริดผู้เคยเผชิญหน้ากับมหาเทพและกำลังเตรียมตัวไปหามังกร ดูรันดันนั้นเป็นเพียงแค่เด็กอ่อนหัดที่ไม่มีค่าให้ชายตามองแต่อย่างใด ครับผมก็ได้จบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน เดี๋ยวไปต่อกันใหม่ในตอนหน้านะ หากว่ามีสิ่งใดผิดพลาดไป ผมต้องขออภัยทุกคนเอาไว้ณที่นี้เนาะก็เนื่องจากไม่ได้พากย์นานอาจจะมีบกพร่องในเรื่องของ character เสียงตัวละครนะครับ ขออภัยด้วยนะทุกคนนะ ไปละบ๊ายบาย